นี่เลยครับรวบแล้วกลุ่มวัยรุ่นเขมรที่ไปปาระเบิดโชว์เก๋าท้าทายคนไทยสุดท้ายเกมแม่เนี่ยถึงขั้นร่ำไห้ขอโทษสังคมเลยนะฮะก็จากกระแสดราม่านะครับที่เดือดปุดๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับกับคลิปวิดีโอสุดกร่างของวัยรุ่นชาวกัมพูชามากกว่า10 คนที่ไปรวมตัวปิดถนนโชพาวนะฮะทั้งมีการถือมีดยาวเฟื้อยพร้อมกับปาระเบิดปิงปองสนั่นเมืองพร้อมตะโกนท้าทายคนไทยออกมาสู้กันนะครับจนกลายเป็นประเด็นที่ร้อนฉ่ำเลยหลายคนเรียกร้องว่าเจ้าที่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเดี๋ยวนี้ล่าสุดครับไม่ต้องรอนานวันที่ 17 ธันวาคมหรือวันนี้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งทางเจ้าที่ตำรวจนะครับร่วมกับฝ่ายปกครองและชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณแยกโรงงานเหล็กถนนเฉลิมลาภซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองกับอำเภอหนองใหญ่และศรีราชาของจังหวัดชลบุรีนะครับต้องบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าที่ทำงานไวมากเลยนะฮะเพราะสามารถตามตัวโซระดับหัวโจกได้เลยของแก๊งนี้แล้วก็สมุนอีก3รายนะครับพร้อมกับของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุในวันนั้นซึ่ง3คนนี้ก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับคนแรกแต่ชื่อว่านายเขมาลานามสกุลเมือดนะครับอายุ20ปีเป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์คนที่2นะครับชื่อว่านายเมยนามสกุลเมยอายุ21ปีเป็นคนที่อยู่ในคลิปนั่นเลยฮะเอาระบูระบี้พร้อมกับลีดมูดนะครับสปาร์ตาเดินโชว์ในคลิปอย่างโจ่งแจ้งเลยคนที่3ครับก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เป็นตากล้องนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปเอาไปลงโซเชียลหลังการถูกรวบตึงนะครับเกิดเรื่องราวน่าสะเทือนใจถูกเปิดเผยจากคนเป็นแม่โดยแม่ของนายเมยเมยนะครับคนที่ไปปาระบูระบี้เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ50ปีแล้วนะครับเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาโดยบอกว่าเธอเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ในเมืองไทยมานานกว่า25ปีแล้วปกติเนี่ยเธอจะสอนให้ลูกนะครับขยันทำมาหากินแล้วก็อย่าไปก่อเรื่องแต่วันเกิดเหตุเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะจนกระทั่งตำรวจเนี่ยเข้ามารวบตึงและโซะถึงที่บ้านจากนั้นเนี่ยลูกสะใภ้ก็เลยเอาคลิปวีรกรรมสุดเด็ดเนี่ยมาให้ดูแม่ก็เลยรู้ว่าลูกของคุณแม่เนี่ยนะครับไปทำอะไรเอาไว้พอแม่ดูคลิปเนี่ยถึงกับเข่าอ่อนเข่าทรุดเลยนะครับไม่คิดว่าลูกของตัวเองเนี่ยจะแอบไปทำอะไรแบบนี้ช่วงกลางคืนแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปรวมตัวทำเรื่องร้ายแรงขนาดนี้คุณแม่ก็เลยบอกนะครับว่าในฐานะแม่เนี่ยก็อยากจะขอโทษสังคมรวมถึงคนไทยทุกคนด้วยที่ลูกชายเดี๋ยวไปสร้างความวุ่นวายแล้วก็ทำตัวเป็นภัยต่อสังคมนะครับเธอย้ำมาเสมอว่าเธอเดือดร้อนมาตลอดนะยังไม่หมดนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ถูกโซะแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ครับจะถูกนำตัวไปเพิกถอนวีซ่าแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์หรือว่าบัญชีดำห้ามให้เข้าไทยอีกในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับเน้นย้ำโดยบอกว่าความสงบสุขของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนใครที่มาอาศัยในแผ่นดินไทยและทำตัวเป็นภัยต่อสังคมแบบนี้จะต้องถูกโซะอย่างถึงที่สุดโดยที่ไม่มีจุดยืนในจังหวัดชลบุรีนี่คือเจตนารมณ์ชัดเจนและการติดตามงานของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีด้วยนะฮะก็นี่แหละครับเรื่องราวที่หลายคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ตไปก่อนหน้านี้ล่าสุด game over เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดและให้กำลังใจเจ้าที่ไทยทุกคนด้วยนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ